เอาละครับกลับมาสู่รายการ Dr.Smith นะครับกับพี่อู๊ดนะยังอยู่ด้วยกันนะครับเมื่อสักครู่นี้เราคุยกันเรื่องเหล้าแล้ว
ครับ เหมือนตัวผมเหี่ยวๆลงเลยอะ
ทำไมล่ะ
สองเทปแล้วอะครับ
แต่พี่ทำได้ดีนะเพราะพี่บอกผมว่าตอนนี้เนี่ยพี่ดื่มน้อยลงมากให้ทายเล่นๆก่อนดีกว่าคนที่ดื่มเหล้าเป็นประจำเนี่ยนะให้ทายว่าอายุสั้นกว่าคนที่ไม่ดื่มเนี่ยกี่ปี
80
อ๋อครับใกล้เคียงนะเขาศึกษามาว่าการดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำแบบเมาเป็นประจำเนี่ยนะครับจะทำให้อายุสั้นลงกว่าอายุที่เราควรจะเป็นเนี่ย 10-14 ปีหายไป
ครับ โอ
เย้อะนะพี่นะ
แสดงว่าคำนวณถูก
อ่า
แปลว่า จากที่เราจะอยู่กับลูกกับหลานได้สัก10 ปี15 ปีเนี่ย
หายไปเลยนะ
ไปก่อน
ยิ่งถ้าดื่มเยอะก็ยิ่งสั้นลง
อันนี้ไม่เกี่ยวกับอุบัติเหตุด้วยใช่ไหมฮะ
นะครับ ใช่ครับอย่างที่คุยกันเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าแน่นอนว่าเหล้าเนี่ยเกี่ยวข้องกับตับแน่ๆนะพี่
ใช่ครับที่เราคุยกันเมื่อกี้ผมถามว่า
ครับ
นอกจากทำลายตับแล้วเนี่ย
ครับ
มันทำลายอวัยวะส่วนอื่นๆอันไหนบ้างครับ
พี่เชื่อไหมครับว่าการดื่มเหล้าเนี่ยแน่นอนมันไม่ได้ปุ๊บเข้าไปแล้วไปที่ตับเลย
ใช่ครับ
มันผ่านตั้งหลายอย่างตั้งแต่ปากเราเหงือกเราฟันเราคอเรากระเพาะลำไส้พี่เชื่อไหมมีผลหมดเลยนะแม้แต่เนื้อเยื่อในปากเราเนี่ยนะครับมันก็มีการอักเสบเกิดการบวมได้นี่คือเบาๆนะเบาๆนะ
ทำกับพุ้งแก้มตามอะไรนี่นะ เบาแล้วครับ
ครับ อย่างลำไส้เล็กของเราเนี่ยนะครับปกติจะมีหน้าที่ในการดูดซึมแร่ธาตุอาหารต่างๆถ้าเราดื่มเหล้าเป็นประจำนะครับลำไส้เล็กจะสูญเสียความสามารถในการดูดซึมวิตามินไปหลายอย่างเช่นวิตามิน B1 วิตามิน B6 วิตามิน B12 โฟลิกนะครับแล้วก็ยังมีกรดอะมิโนหรือว่าพวกโปรตีนอีกด้วยเพราะฉะนั้นคนที่ดื่มเหล้าบ่อยๆเลยขาดอาหาร
อันนี้ผมถามส่วนตัวนะ
ครับ
ดื่มมากๆกระเพาะทะลุอะไรเสร็จปุ๊บมันทำให้เราเป็นเลยจากกระเพาะไปอีก
อ๋อมีสมองนี่เกี่ยวแน่นอนแล้วก็เลือดคนที่ติดเหล้าพี่ลองสังเกตดูสิเขาจะไม่ได้มีความสามารถในการทำงานเหมือนพวกเรานะความจำก็จะเสื่อมสมองเนี่ยฝ่อได้เลยบางคนก็เอะอะคลุ้มคลั่งออกมาทางอารมณ์ไงอาละวาดทุบตีใช้กำลังบางคนเบลอๆไม่รู้เรื่องถึงขั้นสติฟั่นเฟือนไปเลย
แล้วหัวใจเนี่ยผมว่าอาจจะโดนโดยตรงแหละแต่มันโดนในรูปแบบไหนฮะ
ครับ อันแรกเนี่ยครับเมื่อเราดื่มเหล้าเข้าไปแล้ว 95% เลยนะครับพี่ที่จะเข้าไปในกระแสเลือดเราแน่นอนว่าเม็ดเลือดขาวก็ทำงานได้แย่ลงภูมิคุ้มกันก็ลดลงนะครับเกล็ดเลือดก็แย่ลงเลือดก็จะหยุดไหลได้ยากขึ้นแล้วยังขึ้นไปที่สมองอีกด้วยเข้าไปที่หัวใจด้วยพบนะครับว่าคนที่ดื่มเป็นประจำนะครับจะทำให้มีอัตราความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจมากกว่าคนที่ไม่ได้ดื่มทั้งเรื่องหลอดเลือดหัวใจนะครับเรื่องหัวใจขาดเลือดนะครับอันนี้เนี่ยเป็นงานวิจัยที่ออกมาแล้วครับ
อันนี้ว่ากันแบบผู้ชายผู้ชายนะไอ้จุกกรูเนี่ย
ครับ <laughs>
มันเสื่อมจริงไหมฮะ
จริงครับพี่เพราะว่าการดื่มจะส่งผลโดยตรงต่อการทำงานของตับซึ่งตับของเราจะมีหน้าที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับการทำลายฮอร์โมนในร่างกายถ้าเกิดว่าตับของเราเสียหน้าที่เกี่ยวกับความสมดุลของฮอร์โมนไปนะครับก็จะทำให้ฮอร์โมนเพศหญิงเพิ่มขึ้นในผู้ชายสิ่งที่ตามมาก็คือ
ตอนนี้ผู้ชาย
มีบุตรยากนะครับทำให้อัณฑะฝ่อเล็กลง สมรรถภาพทางเพศลดลง ไม่ใช่แค่ผู้ชายนะครับ สาวๆเนี่ยก็มีอาการได้เหมือนกัน ประจำเดือนผิดปกติ รังไข่ฝ่อลง
สาวๆก็สามารถหมดสมรรถภาพทางเพศ
นะครับ ได
ก็คือแบบ
้คือมีบุตรยาก อันนี้ต้องฝากไว้เลยสำหรับผู้หญิงตั้งครรภ์สมัยก่อนเนี่ยผู้หญิงอาจจะมียาดองใช่ไหมเวลาแพ้ท้องเวลาอะไรอย่างนี้นะ
นะฮะ จะได้แบบเสริมเพื่อปรับสมดุลอะไรของเขา
ตรงนี้เราไม่แนะนำเลยนะครับ โดยเฉพาะในช่วง 6 เดือนแรกของการตั้งครรภ์มีสิทธิ์เนี่ยนะครับทำให้เด็กพิการเลยนะครับ
แล้ว เวลากินเหล้าแล้วมันจะมึนๆตื้อๆแสดงว่ามันจะมีฤทธิ์กับสมองโดยตรงใช่ไหมฮะ
ครับ แต่พี่จะสังเกตดูนะว่าอาการทางสมองของเราความรู้สึกความเมาของเรา ก็จะเกี่ยวกับปริมาณที่เราดื่มเข้าไป มีคนเขาศึกษาวิจัยมาเรียบร้อยแล้วนะครับว่าดื่มเข้าไปปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดเท่าไหร่จะมีอาการยังไงบ้างไปชมพร้อม ๆ กันเลยครับ
ไปเลยครับ
ระดับแอลกอฮอล์ในเลือดนะครับเราจะมีหน่วยเป็นมิลลิกรัมแอลกอฮอล์ต่อเลือด 100 มิลลิลิตรครับถ้าระดับแอลกอฮอล์ในเลือด 30 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับหรือดื่ม 4 แก้วแก้วละ 1 ฝา ผู้ดื่มจะมีอาการครึกครื้นสนุกสนานร่าเริง ระดับที่ 2 ครับถ้าระดับแอลกอฮอล์ในเลือด 50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์หรือดื่ม 6 แก้วแก้วละ 1 ฝา ผู้ดื่มจะเริ่มมีอาการควบคุมการเคลื่อนไหวเสียไป ไม่สามารถควบคุมได้ดีเท่าภาวะปกติ ซึ่งถ้าระดับแอลกอฮอล์มากกว่า 50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เราจะถือว่าเมาครับประเทศไทยเลยกำหนดเกณฑ์มาตรฐานของการดื่มแอลกอฮอล์ที่ยอมให้มีในเลือดได้ในขณะขับขี่ต้องไม่เกิน 50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ระดับต่อมานะครับแอลกอฮอล์เกิน 100 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์หรือดื่ม 12 แก้วแก้วละ 2 ฝานะครับผู้ดื่มจะแสดงอาการเมาให้เห็นครับเดินไม่ตรงทางถ้าระดับแอลกอฮอล์มากกว่า 200 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์หรือดื่ม 24 แก้วแก้วละ 2 ฝาผู้ดื่มจะเริ่มมีอาการสับสนถ้าหากมากกว่า 300 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ผู้ดื่มจะเริ่มมีอาการง่วงงงและเริ่มซึมครับส่วนถ้าหากระดับแอลกอฮอล์สูงมากเกินกว่า 400 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ผู้ดื่มจะเกิดอาการสลบและอาจถึงตายได้เลยครับนี่ไงพี่กฎหมายถึงได้กำหนดไว้ว่าต้องไม่เกิน 50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้เยี่ยมมากครับ
ทางที่ดีดื่มอย่าขับดีกว่าใช่ไหม
โอ้ดื่มไม่ขับไม่ควรดื่มเหล้าขณะขับรถเดี๋ยวมันจะหก
อันตรายมากๆ
พอได้รู้อย่างนี้แล้วได้เห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยผมว่าผมจะพยายามถอยให้ห่างจนแบบงดไปในที่สุดและผมอยากให้คนไทยทุกคนนะฮะหรือว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่รายการนี้ถ้าเกิดทำไม่ได้ทีเดียวก็ให้ขยับทีละนิดลดลงทีละนิด
ใช่ ครับ เนาะ
ดื่มในปริมาณที่พอควร
ชีวิตเราคงจะมีความสุขมากและประเทศชาติก็คงจะมีความสุขขึ้นด้วยนะครับในช่วงหน้าครับยังมีข้อมูลดีๆอีกเพียบเลยเพราะว่าเราเปิดรับคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านในช่วงออนไลน์คลินิกครับสักครู่เดียวครับ
Dr. Smith.